เอาละครับ สวัสดีครับผมกาวเพราะผม newzkung กับการ review เกม Snapshot ครับ กับตอนที่ 3 กันแล้วนะครับลุยกันต่อเลย เขียนข้างซ้ายบนเขียนว่า chapter 1แสดงว่ามีหลาย chapter แน่ๆด้วย โอเค ด่านนี้จะต้องทำอะไรกันแน่วิ่งกระโดด โอเค ถ่ายรูปนี้ไว้ก่อนนะครับ แท็บ เอาเฮ้ย เอาค้าง Object in a no photo zone cannot be captured มี no photo zone ด้วย เขตห้ามถ่ายรูปแบบเวรกรรมเลย อะไรวะ นี่เป็นตากล้องเนี่ยห้ามถ่ายรูปได้ไง ข้ามไม่ได้เลย โอเคสงสัยจะต้อง แล้วเอาไว้ทำอะไรผักอ้อผักได้ จับไม่ได้ผักก็ได้วะ โอ้เวลาไม่ทันเลย no photo zone นะก็ต้องพักไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชม พักไป โอเค ถ่ายยังได้แล้ว เป็นช่างภาพต้องดูตรงไหนห้ามถ่ายรูป โอเค โอ้เน้นจุด N นี่ว่าเซ็งเบยนี่ก็ต้องไปอีกฝั่งหนึ่ง ฮึบ ฮึบโอเคกระโดดขึ้นไป ถึงโมเนี่ย ถึงจะโอเค นี่ไรถ่ายรูปไว้ นั่นละใจเยี่ยม เราได้ item ที่ต้องหาแล้วถ่ายรูปไม่ได้เหรอจ๊ะถ่ายไม้โอเค แล้วก็วางกล่องนี่จะโอเค แล้วก็ ออกไปหมด เอ้าเวรกรรม เอานี่มาจะโอเค เอาไปส่ง อัดรูปเล่นโอเค เยี่ยม จะทากอะไรดี photo zone part 1โอเค มี photo zone แล้ว เกมเริ่มโหดขึ้นมาหน่อยนึงแล้ว โอเค ดูต่อเลย spacebar ด่านสองวิ่ง เขตห้ามถ่ายรูปอีกแล้ว เขตห้ามถ่ายรูปก็ต้องพัก พักไป เอ้าอ๋อ นึกว่าข้างหลังมัน โอเค ช่างมันอ่ะพักไม่ได้แล้ว ถ่ายรูปก็ไม่ได้ โอ้ my god นั่นอะไร โอ้ what the ฮะ โอ้เขตห้ามถ่ายรูปเป็นอย่างนี้เองเหรอเนี่ย ช่างมันกระโดดด้วยเอาเลย โอเคได้อยู่ โอเค เขตห้ามถ่ายรูป ขยับได้ด้วย โอเคโดด วางรูป โอเค กระโดดฮึบแล้วรูปถ่ายอยู่ไหนวะ เอ้ยถ่ายที่ถ่าย item ที่ถ่ายอยู่ไหนวะ เป็นกรรม ช่างมัน เดินหาดูดิ ยังไงเจอแล้ว <laughs> ว่าแล้วต้องแอบซ่อนอยู่แถวนี้เยี่ยมผ่านแล้ว โอเค photo zone อันแรกไม่มีอะไรอันที่สองเริ่มมีหนามอันที่สามมีเขตห้ามถ่ายรูปโอเคหนามมาเลยพูดถึงก็ปั๊บหนามก็มาเลยโอเคห้ามถ่ายรูปอยู่แล้ว ไม่ใช่ก็ไม่ถ่ายก็ไม่ถ่ายวะโอ้โห โอเคมีกล่องนี้ถ่ายได้ใช่ไหม เยี่ยมจ้ะ วางเอาไว้ กล่องนี้ก็ถ่ายได้อะ เออป่ะ ถ่ายไม่ได้เลยสักกล่องแล้วก็โดดขึ้นไปเนี่ยถึงเอาถึงเฉยเลย โอเคนั้นผลักไปด้านขวานะเอาผลักไม่ได้ ผลักอันนี้ก็ได้วะ โอเค ต่อไปเยี่ยมจ้ะโอเคถ่ายรูปมานั่นแหละโอเคสามอันนี้ก็เก็บก่อน โอเคแล้วก็ เอาไงดีวะผลักไม่ได้เหรอ น่าผลักได้นะ ติดอะไรวะอ๋อต้อง อ่ะไม่รู้อ่ะ <laughs> เราไปฝั่งนึงก่อนแล้วกัน โหไม่ใช่สามกล่องเลยคิดว่านะ งั้นต้องวางตรงนี้แล้วกันโอเค แล้วก็ปีนขึ้นไป นั่นแหละถึงเลยโอเคพักกล้องฮึบเยี่ยม ถ่ายรูปไว้ถ่ายรูปไว้โอเค แล้วก็มาวางตรงนี้แล้วก็ตรงนี้รูปหนึ่ง โอเค ถึงป่าวะ ไม่ถึงเหอะเดี๋ยวนะต้องใช้กล่องหนึ่ง โอเคเก็บไว้ก่อนนะผลักยังไงวะกล่องเนี้ย ผลักแล้วมันไม่ไป อ๋อนั่นไงเจอละ ยังไงวะวางกล่องเนี่ย อ๋อโอเคพักเอา ถ่ายรูปไว้โอเคจ้ะโอเคครบ3กล่องแล้วเยี่ยม อ๋อเสียเวลามากเลยโอเค3กล่องเป็นป้ายโอ้ถึงพอดีเลย เขาบอกโอ้โห โอ้โหสูงมากเลย ลงไม่ได้ไม่ถึงเป็นกรรมนะ ขึ้นไปขึ้น วางรูปโอเค โอ้โห คุณพระคุณเจ้าช่วย พระเจ้าช่วยลูกด้วย อ๋ออีกฝั่งนึงเหรอนะหันรูปไงดีวะ โอเค มา อันนี้เสียเวลามากเลยถ้าเกิดจะเก็บไปครบนะ มาฝั่งนี้ก่อนนะโอเคถ่ายรูปไว้ โอเคน้ำถ่ายรูปเปล่าวะ โอเคไม่ก็ไปอย่างนี้ โดดไม่ขึ้น ฮึบเฮ้ย โอเค โอเค อย่างนั้นแหละนั่น โอเคเสร็จแล้วก็กลับมาเหมือนเดิม ถ่ายรูปถ่าย ผลักไปทั้งสองกล่องเลยเวรกรรมแล้ว ลำบากเหลือเกิน รูปหมดแล้วโอเคถ่ายใหม่3รูปเยี่ยมกระโดดกลับไป แล้วก็วางกล่อง วางกล่องหนึ่งแล้ววางกล่องหนึ่งโอเคนั่นแหละจ้ะ โอ้โห แล้ว ยังไม่เจอเลยว่าตรงที่ต้องถ่ายไอเทมอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะนี่หาไม่เจอเนี่ย ลงมาโอเคถ่ายรูป ชิป โอ้กดพลาดโอเคถ่ายรูปใหม่แล้วกระโดดให้ดีๆกระโดดปลดปล่อยโอเคกระโดดไป ไอเทมอยู่ไหนอยู่ไหนวะ อยู่ไหนไม่อยู่ช่างมัน โอ้เหนื่อยละ ยากจังเลย แล้วก็เพิ่งเริ่มต้นนะ Photo Zone part 3โอเคได้ดาวหนึ่งดวง chapter 1เนี่ยแสดงว่าต้องมีหลาย chapter เกมนี้แรกคงง่ายๆหลังคงโห หลังจะเป็นไงวะเนี่ย กดได้รูปถ่าย ได้อันนี้เลยอะไม่รู้อยู่ไหนหาไม่เจอ แต่ช่างมันลุยต่อเลยดีกว่า ใครไปเก็บทีหลังแล้วกัน ลุยต่อเลยลงไปในรูซี โอเค rotation 101มีหมุนได้ด้วยสงสัย แต่ช่างมันลุยเลย rotation 10ถึงโซนนะอ๋อถ่ายรูปได้แต่พังไม่ได้กล่องแดงๆพังไม่ได้เหรอ ทำไมมันสีมันแปลกๆวะ ห้ามวางรูปตรงนี้ใช่ไหม โอเค ถ่ายรูปจะโอเคข้างบนมีอะไรอยู่ซ่อนอยู่ปะ อันนี้อะไรถ่ายรูปได้ไหม ถ่ายไม่ได้โอเคมันคืออะไร มันคืออะไรกันแน่ Hold the button while passing ฮะ อ๋อหมุนได้เอาไปเอาเฮ้ อ๋อฮะ หมุนได้ อ้าตาย <laughs> แบตหมดอีกแล้ว เป็นกรรมอุตส่าห์จะกระโดดไปอีกฝั่งหนึ่ง ชิชะชิชะ ใหม่ก็ได้โอเคถ่ายรูปจ้ะโอเคกระโดดวาง โอเคโดดไป โอเค เสียงเอฟเฟกต์จะเยอะมากหรือเสียงกูหายเอานั่นไงไอเทมอยู่นั่นไงเฮ้ย ไม่ถึงว่ะ นี่ก็ห้ามถ่ายรูป ข้างบนใช่ไหม โอเคไปข้างบนก็ได้ มานี่เลยโอ้โหสูงว่ะอ๋อนี่ไงไม่ต้องแค่นี้พอแล้วใช่เยี่ยมเลย โอเคถ่ายรูปไว้แล้วก็พลิกกลับด้าน โอเค นั่นแหละ perfect ลูกที่ 100% โดยถึงเวนกลับโอเคเยี่ยม โอเคผ่านแล้ว Snapshot rotation 101 part 1 complete ครบไหมครบใช่นั่นแหละ เยี่ยมโอ้โหดูจอเลย นี่อะไรเนี่ย ใบพัดเยอะเหลือเกิน ต้องหาอ๋อนี่ไงอยู่แล้วเจอนี่อยู่แล้ว เจอแล้วอยู่นี่ แล้วไปไงวะ วางหมุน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 โห โอเค จะแทงกูไหมเนี่ยขึ้นไปโอเคขึ้นไปนั่นแหละจ้ะโอเคแล้วก็ถ่ายไว้ใช่ แล้วก็ วางอัน วางได้ปะ หัวกูติดวางไม่ได้ ยังไงดีวะ พอวางตรงนี้ปะ กระโดดได้ป่าวะ ฮึบโอเคกระโดดได้อยู่แล้วไปไงต่อวะ อ่ะเดี๋ยวนะ มีอันเดียวอ่ะเดี๋ยว ถ่ายรูปแล้วก็กระโดดพร้อมกันถ่ายรูปวางอ้าตายแหลกเลย ถ่ายรูปไว้ เอาไงดีวะอ๋อนั่นไงเจอกันหนึ่งแล้วโอเค โอเค ฮึบนั่นแหละ เวียนสองอันใช่ไหม ถ่ายไว้ก่อนโอเค ไว้บนดีกว่านะ บนปลอดภัย แต่แทงกูเลย ยี่นี่กับแทงกูเลย โอ้นั่นไงกูว่าแล้ว ทำไมนะ rotation ด้วยทำกูมือนั้นเนี่ยโอ้ยเกือบโดนแทง ลบ มอกรจะโอเคเสร็จแล้วก็ วางความหมุนเล่นนิดนึงด้วยนั่นแหละหมุนนิดนึงโอเค โดดใต้แล้วก็ถ่ายรูปมาแล้วก็โดดตรงนี้พอตรงนี้พอ บอกว่าพอไอ้น้ำเวรกรรม จะผ่านในด่านเนี่ย ก้มนั่นแหละโอเคเสร็จแล้วก็ หมุนรูปจากหมุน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 โอเค แล้วก็ถ่ายรูปตัวนิดเดียวนั่นแหละโอเคกลับมาถ่ายรูปนี้แล้วก็ วางแล้วก็ไปสักไปขวานิดนึงก็กระโดด นั่นแหละโอเค กระโดดโคตร โอเคช่างมันถ่ายรูปไปเลยแล้วก็มาวางไว้ตรงนี้อันนึง ตรงกลางแล้วโอเคแล้ววางตรงนี้อันนึงนั่นแหละ โอ้โหเดี๋ยวนะไม่ โดนหัวกูแน่ๆ ต้องมากระโดดก่อนนะ กระโดดก่อนเอ้า ช่างมันอันนี้ก็ได้ โอเคเอาปึ๊บโอเค แล้วก็มาถ่ายรูปวันนี้ไว้แล้วก็วางไว้ตรงนี้แทน โอเค เราขึ้นไงวะ เราขึ้นไงวะ ชี้ ชี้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  วางจ้ะ วางจ้ะ ถ่ายรูป วาง อ๋อไม่มีเหรอวะ เฮ้ยไม่มีจริงเหรอนึกว่ามี ยังไงวะ ยังไงวะ โอ้โหต้องกลับทางเดิมอีกเวรกรรม เดี๋ยวกูตาย โอเคกระโดดขึ้นไป ไม่มี item อะไรให้กูเลยเหรอวะ ได้แล้ววะ ไปได้แล้ววะ โดดไงวะ เสียงก็ตื่นเต้นจังเลยวะ เหมือนกับว่าถ้าเกิดไม่ทันแล้วจะแพ้อย่างเงี้ย ฮัลโหล ขึ้นไงวะ เฮ้ย ก็เดี๋ยวนะ มันเหมือนเอียงเพราะอะไร ลองกันหน่อยเพราะหมุนไปด้านนี้ หมุนจะหมุนหมุนอย่าหมุนมากเลยหมุนนิดเดียว ถ้าหมุนด้านนี้ ฮะ ปีน ไปได้ปะ โอ้ถึงเนี่ยฮึบอ้าว ต้องเอียงด้วยอ่ะต้องเอียงด้วยอ่ะ โอ้โห ธรรมดา ธรรมดา อ่าฮะ โอเค ด่านแล้วกันก่อนจะได้จบ part นี้ วัด <laughs> มาก็เร็วจังเลย ครึ่งชั่วโมงโอเคข้างบนก็ข้างบนแต่ไปไหนต่อไม่มี item ให้ถ่ายรูปไว้จะโอ้นี่ไงเจอแล้ว อันนี้คงไม่ถึงถึงวะ โดนหัวแน่ๆเลย โอเคฮะเอานี้ก่อนแล้วกัน ขึ้นไม่ได้ มันก็ไปอันนี้ก็ได้ถึงแล้ววะ เดี๋ยวนะ ถ้าหมุนด้านนี้ เออ วัดโอ้มีอันนั้นด้วย อ่าฮะ ขอ แท่นยืนหน่อยนะ โอเคถึงเว้ย thank you thank you โอเคต้องเอาแท่นยืนอันหนึ่งก่อน โอเค thank you guys โอเค thank you โอเค thank you จำแล้วก็ thank you แล้วก็วางแล้วก็กระโดดไปแล้วก็ถ่ายรูปอีกทีหนึ่งแล้วก็มาฝั่งนี้แทนแล้วก็ถ่ายรูปอันนี้แล้วก็ขึ้นข้างบน โอเคแล้วก็ไปโอ้โหเยอะว่ะดาวเยอะเหลือเกิน ต้องเก็บได้ครบเพื่อจะได้ไม่ต้องกลับมาทำ โอเคฝั่งนั้นมีอะไรวะ ฝั่งนี้มัน ช่างมันลองลุยกัน ด้านข้างเหรอ ชี้เหอะ กูกลัวตกมากเลย แก้เลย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 โห ถึงแล้ววะ ไม่กล้าเสี่ยงมากๆเลย นั่นไงกูว่าแล้วตายเอาไม่ตาย ไม่ตายแต่ว่ากูไม่มีที่หมุนแล้ว ไม่มีที่หมุนแล้วอ่ะ เอาไงล่ะตายจบด่านนี้ reset ใหม่ ที่หมุนอยู่ข้างบนหมดเลย เวรกรรมอ่ะยากไปไหม ชี ในขนาดครึ่ง chapter หนึ่งนะ สงสัยจะ chapter อื่นเป็นยังไง โอเค โดดป้ายถ่ายรูปมาแล้วก็ วางโอเคกระโดดป้าย ถ่ายรูป ถ่ายด้วยโอเค นี่ไปไงวะเนี่ยข้างบนเหรอ ไม่อยากเสี่ยงกับข้างบนเลย ไม่เอาดาวครบก็ได้ ไม่ใช่ง่ายๆเลยครับเนี่ย โอเคถ่ายมา ถ่ายรูปว่าง ถ่ายรูปว่าง อ้า โอ้โห ยังดีนะ ตกแค่นี้ตกสูงกว่านี้นี่ไปไม่รอดอะ ลำบากลำบากแค่สองอันนี้ โอเค ถ่ายรูปวาง เอาไงฝั่งนั้นดีวะ ถ่ายรูป วาง โอ้เดี๋ยวนะ มันไปด้านฝั่งนั้นได้แล้วก็ต้อง ฝั่งนี้ก่อนดีกว่าเผื่อจะมีอะไร ถึงบอกว่าถึงด้วยโอเคถ่ายรูปจ้ะ กระโดดวางนั่นแหละโอเคถ่ายรูปไว้ข้างล่างปึ๊บโอเค นี่เป็นไหนวะ What the ฮะ ฮะอ๋อแท่นยืน และแท่นยืนด้วย โอเคอย่างนี้ก็พอได้อยู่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  แท่นยืนอย่างนี้ก็พอได้ โอเคเป็น item ใช่ไหมเนี่ย ได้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  ไหวอยู่ไหวอยู่ โอ้ วางก่อนนะ โอเคหมุนไปด้าน นี้ หมุนไปด้าน นี้โอเคเอียงไปแล้ว ไปด้าน นิดนึงนิดนึงโอ้ผิดด้านละ โอเคตรงแล้วแล้วก็ โอเค ตกป่าวะเนี่ยกลัวตกมากเลย อย่าตกอย่าตกใจเย็นโอเค perfect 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 นั่นแหละ ลงมาถ่ายรูปมาให้หมด นั่นแหละ ฮะ โอ้โห ต้องหมุนอีกก็ลำบากเลยก็ ลงมาก็โดดลงไปโอเคแล้วก็โดดลงมา โอเคแล้วก็ถ่ายรูปไป แล้วก็ วางนั่นแหละแล้วก็ลงมาเดินจ้ะแล้วก็ไป แล้วก็ถ่ายรูปไป ช่างมันไปทางฝั่งนี้กันเลยก็ได้ ถ่ายรูปไป รอดแล้วกูรอดแล้วก็จะผ่าน โอ้โห ยากจังเลยอะ Rotation 101 part 3 level complete โอเค โอเค perfect เวลานี่มันไม่ต้องสนใจเลย ไม่เคยจะได้เวลาเลย โอเค แต่ก็ช่างมัน โอเค จบ3 part กับ2ส่วน3 part 6 part ได้แหละ ได้ครบด้วย โอเค สะพานนี้ก็คงขอจบแค่นี้กันก่อนนะครับ เพราะว่าผม newzkung กับ Snapshot ใน part ต่อไปได้ ในโอกาสหน้าสวัสดีก็สวัสดีครับผม บ๊ายบาย